Keep my head up when I
ใช่
that's a fact.
ไม่มีอะไรแล้วนะ skill เฮ้ยเป็นอะไร มันเดินกลับตังไม่ล่างไม่รู้ว่าจะมีเลเตอร์ โฟกัสอยู่โฟกัสคีฟอยู่
โอ้โห
Our Slayer Lane tower is under attack.
ความที่มาอยู่เรียนก็เรียน
นะบอกแล้วนะ
เดี๋ยวเวลาดูดบุหรี่จะขี้เกียจออกมาข้างนอกอะ
บอกนะไม่มีปัญหา
ร้อนไอ้เหี้ย
บอกใจ พี่มันเป็นไง พี่เกลียดคุยกับมันเลย
หวานโคตรสวยไงตัง
เนี่ยขนาดตัวพี่เองพี่ยังขี้เกียจเลย
หวาน skin เนี่ย
จะ
มันเป็นสีชมพูเว้ย
Arena of Valor.
ไม่ได้
หมาฮิรุ
อะไรนะตัง
เปิดเสียงไมค์แม่งโคตรเบา
มันบั๊กเพื่อนเป็นทุกคนเลยเข้าแดงมันจะเข้าแดงมันจะเข้าแดง
หนัก
แต่เราเคลียร์กลางไว้ได้นะค่อยไปทันพวกเนี่ย
Attack the enemy,
แล้วไหวอยู่แล้วล่ะเข้าอยู่
มาอยู่มาอยู่
มันเข้าทันทีมันอัพ skill อะไรมา
รู้ว่า
ดันมาดันมา
สวยไม่เป็นไรตังไม่เป็นไรเพื่อนจะเสียคีฟนะเนี่ยตังอามกูไม่มี skill แค่สองอะ
ไอ้
กูมาอยู่กูมาอยู่
skill กูไม่มี
ได้นะ
สวย
เสียฟิกปะ
มันเหรอ
มันอะ
มันเห็นมัน flick อะมันไม่รู้มัน flick ไปตอนไหน
มันไม่ได้ฟิกตอนที่มันมาช่วยคณาคอใช่ปะ
กูไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย
อืมไม่สิกูแต่กูไม่สิไม่สิดิอาร์มก็ไม่สิมึงอย่าเพิ่งแท็กล่างดิ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้ต่อสองตัว
สวย
เอาเหี้ยนั่น flick เข้ามาในหลุม
เอาเลเตอร์เอาเลเตอร์กูมาอยู่นะมังกรก็ได้นะเว้ย
Dragon and Slayer.
แล้วนากูไม่เล่นวะ วะโก
โหเห็น บอกว่ากบแล้วนึกถึงตานั้นเลยที่แม่งที่เรากดกันสามคนนะครับ
เออเฮียเทน
เฮียอันนั้นอภิมหากบเลยไอ้สัส ทุเรศ
Our Slayer Lane tower
โยโยโย
under attack.
โอ้ไม่ตาย
ทำไม
เฮียเทนผมทุกเม็ดเลยเฮีย
ไม่ทันเห็นหน้าเลย
เออไอ้เชี่ยทำไมวะทำไมแบบ damage กูโพกทีเดียวอ้าวอ้าวอะไร
อ๋อไม่มีฟิก
อะไร เอาหาเนี่ยเอาไอ้เหี้ยคอปได้เดินมาเกี่ยวทีเดียว
แล้วเทนตายตรงไหนเนี่ยไอ้ตังสลุปคิวเทนอ่ะ
เออ เม็ดอะแม่งไปแอบอยู่พุ่มนึง
เห็นปะตังหวานโคตรน่ารักอะ
กดบวกแล้ว
แต่เวลาซูมมันน่ารำคาญนะเว้ยตังเสียงอะมีรีทิตาด้วยอะ ออเปอเรเตอร์มีจับ
อยู่เฮียเทนเล่นอยู่โคตรโกงเลย
เย้
Our middle lane tower is under attack.
ค่าตัวเหลือ140โอ้ยไม่ต้องค่าเลยนะไม่คุ้มเลยนะเรเตอร์
สอนเล่นกบนะ
ตัวหน้าเหลือ100แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียไอ้เฮีย
คิดแต่เลตเตอร์เงินหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
พร้อมที่ไปเล่นบนอ่ะ
มีฟิกนะ โอ้ยมีแข่งด้วยดิ
ประโยคขึ้นมา
โอ้ยเชี่ยไม่คุ้มเลยว่ะโดนชัตดาวน์ด้วย
Send in the ballista.
ขอได้ไหม โอเคก่อนตาย อาร์ม ค่าตัวมันเหลือ80ละ
อืม
ได้เลยเออ
กลางหน่อยได้ป่ะครับ
มาล่าง
ใช่คอมไม่โดนจับแน่
Our middle
กลางไปล่างหมดเลย
is under attack.
โอ้ยเชี่ยข้างล่างไม่เห็นชัดจัดอะครับดูดิหวานเวลแรกกับหวานเวลสอง
Tower is under attack.
สอง โอ้โหลาก่อนเพื่อน
ช่วยหน่อย
ไม่ทัน
มาอยู่มา รับกลางให้กูรับกลางให้กูขึ้นไปขึ้นไป
เวสน่ะไอ้เหี้ย
น้องมันจะรับไหวไหมล่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ skill เฮ้ยเป็นอะไร
คอปกูมา
อุ้ยตังทำไมมันบางจังวะ
คอป
เทนอะ
แม่ง
เทนบางมากอะเทนบางมากมาก
แม่งแบบ ไม่ได้เงินไม่ได้เหี้ยอะไรชอบมาเดินมาโดน
เออ ดูดิโคตรบาง ผมไม่ตาย มันเดินกลับตังไม่ล่างไม่รู้ว่าจะมีเลนเตอร์หรือเปล่านะ
ได้ล่างแล้ว ย้อนไปแล้ว
นาคอสอยู่ไหนอะครับเฮ้ยเฮ้ยไอ เจอ เฮ้ยใครมาทางขวาวะเนี่ย กูเล่นไม่ได้นะความที่เล่นไม่ได้แล้วน้อง สลับเลยน้องสลับ รับกลางก่อนนะรับกลาง คอมถ้าไม่ทันก็รับอีกเว็บไปก็ได้นะ ที่ลงไปเคลียร์ให้ น่าจะได้กลางปะเลเตอร์ตัวเดียว
มาบนหนึ่ง
เห็นประเด็นปะเห็นประเด็นปะเห็นประเด็นปะเห็นประเด็นไหม ยังไม่อันตีนะตีแล้ว เอากลางก่อน ครอบไม่มีใครแล้วนี่หว่าเดี๋ยวผม เทนตัวเดียวเนี่ยยอนไม่ได้มานะ
ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
โอ้โหไม่ตายอ่ะ โอ้โหยอนก็ไม่ตายเหรอ โอ้ยไม่ถึง
มีฟิกรวบอ่ะ
อุ้ยมันฟีกไอ้เชี่ยกูตาย
เหี้ย
มันฟีกอะถ้ามันไม่ฟีกอะมันตาย โอ้เชี่ยเอ้ยเสียดาย
โดนหน่อยครับ
คนเดียวนะคอมคนเดียวนะ กลางสี่
เกือบฟิกไปหมดแล้วนี่ตรงเนี้ย
โฟกัสอยู่โฟกัสคีปอยู่
โอ้โห
Cannoneers have spawned.
An enemy has been defeated.
สวยสวย
มีเว็บใหม่มาเลยมา นาคอสนะนาคอสนะระวังนาคอสตัดคลิปนะ นาคอสตรงกู เขาตีกลางแล้วลงไปตีมังกรนะ กลับมาเอาคองได้ป่ะข้างบนนะ กลับมาเอาคองก็ได้นะ
เพนไม่มีฟิกไอ้ตังไม่มีฟิก
นาคอสไปบนแล้ว เฮ้ยมันไปหมดแล้วอ่ะเพื่อนมันไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห มีฟิกพ่อมึง
Defeated. An ally has been defeated.
จัดเขาให้
ใครไม่มีฟิกวะ โอ้ยเชี่ยมันจะตีคอง บนสองอ่ะมาหน่อยดิ
สี่ตัวบน
โอ้แรงจังวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ของกู
Our Dragon Lane Tower is under attack. An enemy has
ยอนมีฟิกนะบนเข้าด้วย บนเข้านะ
Our Slayer Lane Tower is under attack. Dominating. Double kill.
ความที่มาอยู่ เฮ้ยมาฟ้ามันหน่อยดิ ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยฟิกที่กำแพง
อันตีไปแล้ว
The enemy Dark Slayer has been summoned.
เขามาเคลียร์ดาร์กหน่อยครับ โอ้โหเอ้ยมันแรงจังวะ เหี้ยรองเท้าตีไวโบเคน เจ็บไอ้สัส อุ้ย มันจะมาเอามึงนะเนี่ยครับ ของที่มาอยู่นะ คอร์สนะนาคอร์สด้วยนะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
สองตัวข้างบนอ่ะ
น่าจะยังไม่อันติ ไม่อันติไปแล้วว่า
แม่งไอ้เหี้ยเทนเหี้ย
Legendary! Double kill!
Everyone shall assist in thine Triple kill! Thou can hide not from the light. Your team has destroyed a tower. Try to flee me! Your team has destroyed a tower. Onslaught. An enemy has
ไม่กูอยู่ฝั่ง กูก็กลัวไม่โดนแต่แม่ง